สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องทรายกินดะครับ วันนี้เราจะมากินเมนูที่นำเสนอกันไว้ครับมาม่า
เมนูสร้างสรรค์
ชีวิต ชีวิตวัยรุ่น นะครับเมน
คิดอะไรไม่ออกก็มาม่าค่ะ
เมนูโปรดนะครับ ไปลุย โอ้โห
มีน้ำซุปด้วยนะคะ
อืม เอาท่า อย่างนี้เนี่ย นะครับ ขาดผู้ แล้ว เมียบังคับบอกว่าอยากดังนะครับ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ผมจะต้องมากินด้วยนะครับ ซ่อมก็จะทิ่มตากันตาย เบียดกลัว เราก็อยากจะมีกล้องดีๆนะ